สวัสดีครับ มื้อนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่ชมคลิปของผมแล้วก็กดติดตามให้นะครับ เพราะว่าผมเฮ็ดช่อง YouTube มาเป็นเวลา โอ้ หลายปีแล้วนะครับ ตั้งแต่ปี 60 จนถึงปัจจุบันนี้ก็บ่เคยถึงพันจักเทื่อ กดมาแล้วก็เห็นพี่น้องกดให้ก็ต้องขอบคุณหลายๆ นะครับผม มื้อนี้ก็ขอถือโอกาสพูดคุยจักหน่อยหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับเรื่องผู้นำนะครับ มารยาทระหว่างนายกประเทศไทยกับนายกประเทศเขมร หรืออดีตนายกบางคนนะครับ เพราะว่านายกอุ๊งอิ๊งเนี่ยมารยาทดีกว่าหมู่นะครับ การพูดการจา การเข้าสังคม ผมว่าอุ๊งอิ๊งนี่ โอ้โห ถือว่าเหมาะสมสุดแล้วนะครับ ในการเป็นผู้นำ แต่ว่าอยู่ในช่วงสถานการณ์ที่ประเทศไทยมันบ่ได้เป็นประชาธิปไตยเต็มร้อยนะครับ การที่เฮ็ดหยังลงไปนี่รู้สึกว่า โอ้โห เสี่ยง เสี่ยงหลายแฮงนะครับ สภาพสถานะนายก แต่ถ้าว่าวางตัวเหมาะสมบ่ นายกนี่วางตัวเหมาะสมที่สุดนะครับ บ่ได้ก้าวร้าว มันบ่คือบางคนนะครับ เขาเป็นคล้ายๆ อันธพาลข้างถนนนะครับ อาจจะพูดก้าวร้าว พูดรุนแรงกับผู้ใดก็ได้ เพราะว่าอำนาจของเขามีหลายนะครับ ทีนี้ถ้าเปรียบเทียบนายกฮุนเซนกับนายกอุ๊งอิ๊งแล้ว ป๋า นั่นสไตล์แบบนักเลงข้างถนนนะครับ คือบ่ได้คำนึงถึงกิริยามารยาท บ่ได้ถึงพูดถึงอย่างต่างๆ ทั้งๆ ที่เป็นประเทศที่เป็นผู้นำมาโดน เป็นเพราะว่าเขาหลงตัวเองนะครับ นายกอุ๊งอิ๊งนี่แทบจะบ่ได้ตอบโต้หยังเลยนะครับ เพราะว่าคำนึงถึงมารยาททางด้านการเมือง ในฐานะที่ตัวเองเป็นผู้นำครับ ฮุนเซนเสียบ่นะครับ ผมว่าฮุนเซนนี่เสียเลยนะครับ ขาดความไว้วางใจหมดเลยนะครับ จากการที่เขาพยายามที่จะเอาเรื่องนี้เข้าไป และก็เนื่องจากว่าเขามีอำนาจในการปกครองดูแลประเทศเขมรนี่แบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาด ฉะนั้นคนเขมรบ่มีสิทธิ์ในการที่จะไปตำหนิติเตียนหรือไปเว้าไปว่าเขาได้ เว้นไปแต่ลูกเมียลูกหลานต่างๆ ที่บอกว่า เออ จั่งซั้นมันบ่เหมาะสม หรือจั่งซั้นจั่งซี้บ่เหมาะสม แต่ถึงบอกแล้วเขาบ่เฮ็ดนำก็ได้นะครับ เพราะนี่คือลักษณะอำนาจ เมื่อมีอำนาจมากเขาก็เลยลุอำนาจไป ฮุนเซนกับนายกอุ๊งอิ๊งเสียบ่ เสียทั้งสองนะครับ แต่ว่าอุ๊งอิ๊งเนี่ยอยู่บนพื้นฐานของให้ความเคารพให้เกียรติแก่คนที่เป็นผู้อาวุโส เป็นผู้นำมาเก่า เหมาะสมกับสำหรับผู้น้อยนะครับ การอ่อมน้อมถ่อมตนเองนี่บ่แม่นว่าไป นี่อ่อนแอได้ครับ ไปยอมเขาทุกอย่างเลยบ่แม่นนะครับ การอ่อนน้อมถ่อมตนเองมันเป็นวัฒนธรรมของคนไทยนะครับ ถ้าเฮาเบิ่งกษัตริย์ญี่ปุ่นนะครับ ท่านไปไส ท่านสิวางตัวแบบลักษณะของท่านแบบเป๊ะๆๆเลยนะครับ นั่นคือลักษณะที่ท่านมีแบบแผน ประเทศไทยคือกัน ประเทศไทยนี่ก็มีแบบแผนอยู่ในลักษณะจั่งซี้ ผู้น้อยให้ความเคารพผู้ใหญ่ บ่ว่าแต่คนประเทศใด บ่ว่าแต่เขาอยู่ไสก็ตาม เขาอายุมากกว่าก็ให้ความเคารพเขา เพราะนี่คือจิตสำนึกของบุคคลต่างๆ ผู้ที่ได้อบรมมาดี ส่วนบางคนบางท่านคิดว่าตัวเองมีอำนาจ พอมีอำนาจใหญ่แล้วก็เบ่งแสดงอาการอยู่ในลักษณะคล้ายๆอันธพาลข้างถนนนี่ก็รู้สึกเบิ่งแล้วก็มันบ่งามบ่เหมาะสมนะครับ ใส่อารมณ์อย่างเดียว แต่ว่าอุ๋งอิ๋งบ่ได้เป็นจั่งซั้น ถ้าเปรียบเทียบแล้วนะครับ อุ๋งอิ๋งกับฮุนมาเน็ตนี่ ฮุนมาเน็ตสามารถเตือนพ่อได้บ่ ก็อาจจะเตือนได้บอกได้นิดหน่อยนะครับ บ่กล้าในการที่จะบอกอยู่ในลักษณะมากมาย เนื่องจากว่าพ่อมีอำนาจมากกว่า คือการทะนุถนอมน้ำใจกัน ทะนุถนอมน้ำใจผู้เฒ่า แต่อยู่ในลักษณะที่ตกอยู่ในสภาพสภาวะลำบากคือกันนะครับ เพราะว่าต้องการที่จะเตือนมารยาททางด้านประเทศต่างๆ เขาก็อยู่ในสภาพจั่งซั้นนะครับ ทำให้เขมรเสียนะครับ ฮุนเซนมีพฤติกรรมแบบนั้นนี่ บ่แม่นฮุนเซนสิ โอ้โห ดีเด่นขึ้นมา สร้าง โอ้โห สร้างพาวเวอร์อย่างต่างๆ ดีเด้ครับ กิริยาอาการแบบนั้นมันบ่งบอกถึงการบ่ฮู้จักตนเองนะครับ ว่าตัวเองเป็นผู้นำมาโดน ควรสิวางตัวจั่งใด ควรสิพูดจาจั่งใด บ้านพี่เมืองน้อง เพื่อจะให้เกิดความเข้าใจซึ่งกันและกัน แม่นล่ะครับ ประเทศไทยเนี่ย ถือว่าเป็นประเทศที่มีประชาชนต้องการยุยง ต้องการอยากตำหนิฮุนเซน เพื่อจะให้ฮุนเซนนี่อารมณ์โกรธ ฮุนเซนก็เลยกลายเป็นเครื่องมือเข้าไป และปล่อยเต็มที่เลย ต้องการอยากจะทำลายไอ้กลุ่มชินวัตรไป แต่ลืมไปว่าตัวเองเนี่ย สภาพสถานะเดิมก็คือเป็นผู้นำ ความอดทนย่อมจะมีสูงกว่าเขา มารยาททางด้านการเมือง มารยาททางด้านการผู้นำนี่ต้องมีสูงกว่าเขา อุ๋งอิ๋งเป็นผู้น้อยต้องให้ความเคารพอยู่แล้วนะครับ แต่เฮาบ่แม่นว่า โอ้ย เห็นคนนั้นเขามาไหว้แต่เฮา เห็นคนนี้เขามาไหว้แต่เฮานี่ อย่าไปคิดว่าเขาบ่ได้เข้มแข็งเด้ครับ มื้อใดเขาอยู่ในสภาพที่แสดงตัวบ่เหมาะสมนี่ ผู้ใหญ่แม้เด็กน้อยไหว้เด็กน้อยเคารพแล้วก็ยังแสดงตัวโอหังอลังการอยู่นี่ ผมว่าผู้ใหญ่นั่นบ่เหมาะสมนะครับ ฉะนั้นวางตัวให้เหมาะสม ฮุนเซนลาวางตัวบ่เหมาะสม ลาวก็กลายเป็นคนเสียไปได้ครับ แต่อุ๋งอิ๋งตอนนี้ก็คือว่า เมื่อมีคนอยู่ในลักษณะที่ต้องการอยากจะโค่นล้ม ต้องการอยากจะแทรกแซง ให้อุ๋งอิ๋งนี่อยู่บ่ได้นะครับ แต่ผมว่าอุ๋งอิ๋งปะสุดยอดนะครับ ในลักษณะเป็นผู้หญิงที่ถึงว่าอายุยังน้อยก็ตาม แต่ประสบการณ์จากท่านเห็นบ่ อุ๋งอิ๋งอยู่ในมหาวิทยาลัยก็ถืกรู้สึกว่าถืกเว้าถืกว่าถืกโจมตีมา แต่อยู่ในสถานการณ์เหตุการณ์ต่างๆ ที่มันกระทบกระเทือนจิตใจ แต่ว่าเขาเข้มแข็ง เขาผ่านมาได้จั่งใดครับ พอตอนนั้นก็โดนปฏิวัติ ตัวเองก็ถูกจัดการถูกกำหนดบทบาทต่างๆ นานามากมาย และก็พอมาช่วงของคุณสมัคร คุณสมชาย คุณยิ่งลักษณ์ โอ้โห เขาด่ากันคู่มื้อนะครับ ด่ากันตั้งหลายเดือน เฉพาะด่าโคตรเหง้าของตระกูลชินวัตรเนี่ย อุ๋งอิ๋งเป็นคนที่ทนอยู่ได้จั่งใด ฉะนั้นเหตุการณ์จั่งซี้จึงถือว่าเป็นเหตุการณ์จิ๊บๆ นะครับ สำหรับในความรู้สึกของผมเด้ อุ๋งอิ๋งนี่เหตุการณ์ส่ำนี้เขารับได้ และคิดว่าสิเดินต่อไป แต่ว่าสถานการณ์การเมือง เหตุการณ์ทางด้านการเมืองที่ผู้นำทางด้านการปฏิวัติที่วางขุมไว้ต่างๆ นานามากมายเนี่ย นั่นก็เป็นอุปสรรคอย่างหนึ่ง ฉะนั้นผมจึงได้พูดอยู่ใน TikTok ว่าคุณทักษิณเนี่ย สมควรจะมาปรับฐานได้แล้ว สมควรจะมาดูแล สมควรจะมาเบิ่งว่าเหตุการณ์บ้านการเมืองเฮ็ดจั่งใดการบ้านการเมืองมันสิเดินไปได้ ปรับปุ๊บช่วงหนึ่ง พอแต่ปรับแล้ว แต่เฮาก็มาซอยเพื่อจะให้ประเทศนี้มันเดินไปได้ เพราะว่าผมคิดว่าทุกคนทุกท่านรักประเทศนะครับ อยากให้ประเทศมันเดินไปได้ ไปเห็นประเทศอื่นเขาเจริญก้าวหน้า ผู้เฒ่าผู้แก่ผู้อยู่ตรงนี้สิบ่ห่วงลูกห่วงหลานบ่ พวกที่กินบ้านกินเมือง ผู้ที่โกงบ้านโกงเมือง ฉ้อฉล อยู่ในลักษณะบ่ลืมหูบ่ลืมตานี่ สิกินไปไสล่ะครับ คุณสิไปเป็นเปรตอยู่ในประเทศนี้แบบใด คุณบ่ได้คำนึงถึงประเทศชาติบ้านเมืองเลยบ่ ฉะนั้นผู้เฒ่าผู้แก่บางคนบางท่านเนี่ย ผู้ที่มีอำนาจวาสนาอยู่ในคู่มือตัดสินนั่นเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เนี่ย ผมว่าบางคนบางท่านอาจจะมีจิตสำนึก แต่บางคนบางท่านกลายเป็นสันดานไปแล้ว แก้ไขบ่ได้นะครับ ต้องปล่อย แต่อย่างฮุนเซนนี่ต้องปล่อยนะครับ เพราะว่ามันเป็นสันดานเขาไปแล้ว สันดานแบบใด เขาก็เป็นแบบนั้น เขาบ่ได้คำนึงถึงคุณธรรม จริยธรรม มารยาททางด้านการเมือง มารยาททางด้านผู้นำเลย เขาถ้าแม่นว่าลูกหลานที่ต้องดูถูก ก็คือดูถูกผู้ที่เป็นปู่เป็นย่า ผู้ที่เป็นพ่อเป็นแม่แบบนี้ ขนาดอ่อนน้อมถ่อมตนเอง พูดคุยดีๆ แล้วก็ แม่ยังมาหักหลังอยู่ ถือว่าเป็นผู้ใหญ่ที่แย่นะครับ